โอ้ยนอนจั่งใด สบายดีพี่น้องพบพ้อกับช่องเป้บ่าวลาวบ้านนาเด้อจ้าพี่น้อง ยามเช้าๆพี่น้องเป้ก็ตื่นลงมาแล้วก็มาหดผัก เมื่อวานนี้บ่ได้หดพี่น้อง ลงไปเซขึ้นมาก็ได้ฝนตกพี่น้องเลยบ่ได้หดแล้วมื้อนี้ฝนบ่ได้ตกแล้วเป้สิหดแหม เป้ก็ตักเอาน้ำแบบนี้แหละพี่น้อง อากาศเย็นเย็นตอนเช้าวันนี้พี่น้อง อากาศเย็นหลาย ป๊า ใบไม้นี่แม่ตกลงมาใส่เต็ม ลานผักข้อยแหม หว่านได้สองมื้อได้พี่น้อง ผัก อ่า ผักนี่ก็ได้ บ่ทันเห็นออกไหนเทื่อ เห็นแต่หูรู้หมดมันหมดขึ้นมาเนาะหมดห้ามไปกินหมดแล้วบ่ไหนผักข้อยนี่ จุฬานี่ไหนผักหอมนี่หมดสิเอาไปกินเลยพี่น้อง แห้งแล้วไปใส่พุ่นขี้เป็ดขี้ไก่หมดแฮงหมาไหม สิได้กินอยู่บ่ผักนี่แหม เออ เป็นหูบ่พวกมันหมดบ่น้อนี่น่ะ คือแปลกแท้ หว่านผักแต่เธอบ่ได้เป็นแบบนี้แหม มดแดง มดแดงไผ่รู้จักมาเอาแหม ไสไหนผักคือบ่เห็นเลยแหม เอ้า ตอนได้ซื้อในผักมาหว่านใหม่แล้วก็บ่เห็นผักขึ้นนี่แหม เป็นป้องกระปุงกระปุงอยู่พี่น้องนี่ เป็นป้องเป็นป้องอยู่เพราะว่ามดแดงดินเนี่ยแท้ๆมดแดงไผ่นะพี่น้อง หรือว่าหมดง่าหมดตัวดำๆนะสุดท้ายมันสิคาบในผักไปกินนะ เอ้า สิพาโหดพาแล้วพี่น้อง ยังสิเกอเป็ดเกอไก่อยู่นี่ก็ได้ เวียกประจำวันตอนเช้าจ้ะพี่น้อง โอ้นายผักบ้งพะหยั่งนะนี่โคโลโคโลอยู่ นายผักหอมผักบ่เห็นไหม โออิซิพี่น้องต้นโออิซิ เริ่มเติบโตกำลังง่ายไหม อันนี้คือต้นแตง เป็นมากไวๆเด้ออย่ากินตำแตง แซ่บพี่น้องกินตำแตง ใครได้กินติดใจไหม ปลาพอดีหมดทั้งหนึ่งพี่น้องเลย สลัดเปียกกำลังง่ายนี่นะ พวกเลยบีเลย นี่ก็คือต้นมะเขือเทศ พดผักแล้วเป้ก็สิไปเกลือเป็ดคือเก่าพี่น้อง เวียกตอนเช้าประจำวันของเป้จ้ะพี่น้องก็ มีแต่เห็ดแบบนี้แหละพี่น้องแต่ละมื้อก็ได้ ปล่อยงูปล่อยควายเกลือเป็ดเกลือไก่จ้ะพี่น้อง เอาแล้วแล้ววันนี้ก็ได้ สิไปเกลือเป็ดก่อน
ครับ
กิ๊บ
เอ้ยหมากุกหมานั่นน่ะ
กิ๊บ มาบ่พ่อ
เออ
ป้าเสียดายได้เป็ดค่อยนะ ตายตัวหนึ่งพี่น้องเลย
นั่ง
ย่างบ่
เกิดอ่านำสมุกกับเมียก็เอานั่นนะ
เออนะโม
หมดจะเจอเขาแล้วเจอไรอ่าเป็นกระดำ
เอากิ๊บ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 มันเอาหมดแล้วพ่อ
ปล่อยแล้วแม่นั่นแหละจะขี้ขี้
อ่าลืมปล่อยเลยเดือคอ
ปล่อยขี้ขี้
เอาวะเอาวะ สมพอได้อย่างนี้เห็นเป็ดจากไปอยู่คอไหม กิ๊บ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 เบิดตอนนี้บ่ ก็แต่จนในเป็ดตัวนั้นนะ
ว่าหมากุกปักคนห้องแก
เออเบิ่ง ป้าพี่น้องไอ้เป็ดเป้นะกำลังใหญ่ น่ากินแท้ อ่ะ มาเฮ็ดเบิ่งบ่ทันจ้ะพี่น้อง
เบิ่งมันบาดมาเจ็บ
เห็นเหรอ เออนี่
เออฮากะมัด
มันครบมาคามานี่พี่น้องนี่ มาอันนั้นแหละโอ้ยเป็ดคนละกำลังใหญ่ไหมแต่อยู่ต้นคนละเล่งแยงเล่งเบิ่ง อ่ะง่ายดี เออเขาว่าห้ามไหม ให้ดองห้ามว่ามันจะคืนนะในปีพร้อมนี่นะ เสียจะได้อย่างดีคืนเด้อคืนเด้อลูกลา อีต้นจะได้ คนละเล่งแยง เอาสิคืนอยู่บ่หันใจพาบๆอยู่พี่น้อง โอ้เป็ดเป้กินเป็นมาสิเฮามาเฮ็ดอยู่บ่นี่นะ เดี๋ยวข้องค่อยน้ำโลกกันมาเฮ็ดเป็ดเข้าไปเลย กินน้ำล้างมือก่อนพี่น้อง มือเปื้อนนะ พี่น้องตอนนี้เป้กะ สิมาเดฟอาการห้องน้ำคือเก่า เป้ก็เอาลงท่อไปที่เอ็มฮอดแหละพี่น้องเอาลงแต่มื้อเช้านี่แหละ เออมื้อเช้าหวานนี่พี่น้องเอาลงแต่มื้อวานนี่ท่อนี่ก็ได้ ตอนแรกว่าสิเฮ็ด สิเฮ็ดเลนกันมื้อนี้เฮ็ดขึ้นมาเลยสี่ท่อพี่น้อง เป้ใส่ท่อลงไปก็สี่ท่อ และช่วงสายๆจะน้อยสร้างเขาเจ้าก็สิมาเฮ็ดเลยพี่น้องเป้ก็สิพาวเฮ็ดพาวแล้วพี่น้อง ส่วนนี้ก็ เป้ก็ยุ่งๆแน่พี่น้องแม่เป้ก็ยังบ่ดีอาการยังบ่ดีขึ้นจักเทื่อพี่น้องเอ้ย เป้ก็ขอ ขอบ เอฟ ซี เบิดสุขุสุคนภาคเป็นกำลังใจให้เป้ในเด้อจ้าพี่น้องอาการของแม่เป้ยังบ่ดีขึ้นเป้ก็ สิขออนุญาต เอฟ ซี สิทำคลิปต่อไปเสียลงมือละคลิปให้ เอฟ ซี เบิ่งจ้ะพี่น้องเป้ก็ขอขอบ เอฟ ซี ตอนนี้พี่น้องเอาลงคลิปมือละคลิปให้ เอฟ ซี เบิ่งเพราะว่าเป้ดูแลแม่แม่บ่สบายเอาลงมือละคลิปให้พี่น้องเบิ่งสำนั่นแหละ สิมาถ่ายคลิปคือแต่เก้าก็ คือสิยากพี่น้องเป้ก็ขออนุญาตลงมือละคลิปอย่างน้อยก็ เป้ก็ขอ ส่วนพี่น้องป้องปาย เอฟ ซี เบิดสุคนร่วมงานทำบุญพระป้าที่บ้านเจ๊เจฟแต่ว่า ผู้ใดมีจิตใจศรัทธาก็ร่วมทำบุญพระป้านำบ้านเจ๊เจฟได้เด้อจ้าพี่น้องเป้ก็ ขอเป็นสะพานบุญนำกันพี่น้องก็ บ่ได้ทิมบ่ได้ปะก็ฮักแพงทีมงานเจ๊อำลาเบิดสุขุสุคนพี่น้องตอนนี้เป้ก็ยังเบิ่ง อาการแม่ยังบ่ทันสบายจ้ะพี่น้อง เป้ก็ยุ่งๆยากๆเลยพี่น้องโซนนี้ก็ได้เป้ขออนุญาต ขอบ เอฟ ซี ตอนนี้ล่ะก็สิเฮ็ดคลิปต่อไปหั้นแหละถึงว่าสิบ่มีเวลาก็อย่างน้อยก็อยากให้ได้ วันละคลิปพี่น้องให้พี่น้องเบิ่งวันละคลิปคลิปประจำวันที่เป้เฮ็ดนี่แหละ เป้ก็ขอขอบ เอฟ ซี อย่างนี้ในคลิปนี้แหละพี่น้อง เป้ขอกำลังใจเบิดสุคนเป็นกำลังใจให้เป้ในเด้อพี่น้อง เพราะว่าช่วงนี้แม่เป้อาการบ่ทันดีขึ้นเทื่อตั้งแต่เป้เอาลงคลิปหลุดตอนเป้ ผูกแขนให้แม่ให้กำลังใจแม่ให้แม่ดี ทั้งที่แม่ ปลื้มและร้องไห้ดีใจที่ลูกเฮ็ดเพื่อแม่พี่น้อง เป้ก็ขอสำเนียงแหละพี่น้องเอ้ยตอนนี้เป้ก็สิขึ้นไปเฮ็ดกินให้แม่จ้ะพี่น้อง ไปไหม ไปไหม พี่น้องตอนนี้เป้ก็ปอกไข่สิ ให้แม่กินจ้ะพี่น้อง เฮ็ดกินให้แม่ตอนนี้ก็ได้ ไปแม่ก็จังว่าสิซ้อแม่ สิเน่งไข่ให้แม่กินตอนเช้ามื้อนี้จ้ะพี่น้อง ช่วงสายๆพุ่นล่ะเป้สิไปหาซื้อ ปลามาปิ้งอีกพี่น้องปลามาปิ้งให้แม่กิน เพื่อสิได้แห้งจ้ะพี่น้อง ตอนนี้เป้ก็สิเน่ง ไปแมวนี่ก็ได้ ยามเจ้าเอ็ดกินแล้วก็มาซ้อตลอดพี่น้องเอ้ย แมวนี่ก็ เน่งจ้ะพี่น้อง เมื่อวานนี่ก็กินไข่ ตอนเช้านะโนดเก๋อแม่เป้นะพี่น้องเอ้ยกินอันอื่นก็บ่แซ่บคือว่าแหละบ่สำบายแล้วก็ กินอิหยังก็บ่แซ่บจ้ะพี่น้อง มีแต่เป้สิต้มไข่เน่งใส่กับน้ำปลาเนี่ยน้อยหนึงให้แม่โนดกินกับข้าวจ้ะพี่น้อง เมื่อวานก็เป้เฮ็ดเต็มถ้วยก็หมดแม่กินพี่น้องเพิ่นว่าแซ่บเพิ่นว่า ให้แม่กินแบบนี้แหม แต่ส่วนไปซ้ายเป้สิไปซื้อปลาดุกมาปิ้งบางเทื่อ ปิ้งให้แม่กิน เน่งแล้วแล้วนี่เป้ก็สิย่อยน้ำปลาหน่อยนึงแล้วก็สิเอาข้าวไปให้แม่กินจ้ะพี่น้อง แล้วก็สิออกมาแต่งกินนี่พี่น้องเอ้ย แต่งกินให้กับพ่อกับน้องๆนั่นล่ะ อ้าวตกเลยเอากินบ่ แล้วล่ะจ้ะพี่น้องตอนนี้เป้ก็สิเอาข้าวไปให้แม่เลยจ้ะพี่น้อง ตอนนี้เป้ก็เอาข้าวให้แม่จ้ะพี่น้องแม่
เอ้ย
กินข้าวเด้อ
อืม
ลุกมากินข้าว ค่อยเฮ็ดไข่ให้เจ้าคือเมื่อวานนี่แม่ เข้ามาในนี่ก็มันมืดเด้อเนาะลุกมาลุกมา
เออ
ค่อยเน่งไข่คือเมื่อวานนี่แม่เอ้ย
อืม
แซ่บบ่ค่อยเฮ็ดข้าวให้เจ้ากินเมื่อวานนี่
แซ่บ
แซ่บบ่แซ่บแล้วกินหลายๆเด้อแม่เด้อ
เออ เออ
เบิ่งเอาลูกอย่าปัง
อิ่มแล้วก็ยาดอก
อ่ะ
แม่รักนะ
โหลย
รักจริงๆนะ
โหลย
พ่อพ่อก็รักแม่
ซ่าๆพี่แม่
ฮะ
กินบ่ปลาดุกลูกจะซื้อปลาดุกมาปิ้ง
เออ
ความที่แม่มากินนะลูกสิให้ให้แม่กินเบิดทุกอย่างขอเพียงแต่แม่อยู่ดีมีแหงแม่เอ้ย
จ้า
กินกินเบิ่งลูกจะเย็นน้ำไว้ให้กิน กินไข่มันแค้นแต่กินน้ำรองนะแม่ย่ำเละๆแล้วก็กลืนลง
เออ แม่เองอันนี้นะ
อืม แซ่บบ่
แซ่บ
แซ่บ อ่ะ นี่เด้อบัดนี้ดูย่อไปเอ็ดกินนะนั่นได้ต้มห้อยไว้อยู่ เนาะต้มห้อยพ่อกิน
เออ เออ
อ่ะกินอิ่มกินหลายๆเด้อ
เออ
พ่อแม่ก็กินเด้อ แกงห้อยจ้ะพี่น้อง ตอนแรกเมื่อวานนี่ว่าสิไปเก็บผักขี้เหล็กสิแกงใส่ผักขี้เหล็กแต่ว่าบ่ได้ไปพี่น้องเอ้ยเลยเก็บผักโขมมาใส่ แกงใส่ห้อย หลังจากการเอาข้าวให้แม่แล้วเป้ก็มาแต่งกินให้กับน้องกับพ่ออีพี่น้องเอ้ย อันนี้ก็คือ หอมโบกับผักหอมป้อมจ้ะพี่น้องเป้สิบิดใส่ให้มันแซ่บให้มันหอมจ้ะพี่น้อง อัดไว้น้อยนึงแล้วก็เป้ก็สิโขกเลยพี่น้องเอ้ย มื้อนี้เนี่ยน้องนุ่นบ่ทันได้ออกมาเพราะว่าเป้บอกให้น้องนุ่นลงใส่บาตรจ้ะพี่น้องมื้อนี้เป็นวันศีลสิบห้าค่ำหรือว่าแฮมสิบห้าค่ำนี่แหละ ดับดับแม่นบ่พ่อ มื้อนี้ออกมื้อค่ำนึงเนาะ ดับจ้ะพี่น้องมื้อนี้เป็นวันพระเป้ก็ขอพรให้ เบิดสุขุสุคนอยู่ดีมีแหงเด้อจ้าพี่น้องมื้อนี้เป็นวันศีลก็ขอให้พระคุ้มครองเด้อพี่น้อง อ่ามาที่นี่เป้ก็สิแต่งกินเด้อพี่น้องสิแต่งกินให้กับพ่อเป้ก็สิอำลาพาจ้าสิมีเด้อจ้าพี่น้องเป้ก็ขอบมกขอบใจทุกคอมเมนต์ทุกกำลังใจที่เข้ามากดไลค์กดแชร์เป้เด้อจ้าพี่น้องสิ่งสำคัญที่สุดเป้ก็ขอบมกขอบใจเจ้อำมาลาและทีมงานเบิร์ดสุขุสุคน อันนี้เป้ก็ขอให้ เอฟ ซี ที่ มีจิตใจเมตตาและศรัทธา ที่ บุญบ้านบุญโมแม่นพี่น้องบุญพระป้าที่บ้านเจ๊เจ๊ใกล้ๆสิมาฮอดแล้วพี่น้องวันที่เก้านี่แหละเป้ก็ขอย้ำอีกครั้งขอให้ ผู้ใหญ่ใจดีที่ มักทำบุญพี่น้องก็ศรัทธาร่วม ทำบุญงานพระป้าที่บ้านเจซีเด้อจ้าพี่น้องเป้ก็ขอ อนุโมทนาทำบุญนำกันจ้าพี่น้องเป้ก็ขอจบที่เพียงสามีเด้อจ้าพี่น้องพบกันคลิปหน้าเด้อจ้า สำบายดี วันนี้เป้ก็สิเฮ็ดกินคือเก่านี่แหละ ฟ้าสุกเลยไหม พร้อมถ้วยๆเลยพี่น้อง